สุขภาพและร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไป เพียงทานกล้วยวันละ2ผล เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ โดยไม่ต้องเสียเงินไปศัลยกรรมสักบาท อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าผลดีของมันมีอะไรบ้าง งั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ 1. ลดน้ำหนักกำจัดไขมัน กล้วยนั้นเต็มไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์ ที่จะช่วยให้คุณอิ่มท้อง มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยกำจัดความอยากกินจุบจิบ ไม่อยากกินของหวาน ที่เป็นตัวการทำให้น้ำหนักขึ้น ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มความไวต่อการตอบสนองของร่างกายต่ออินซูลิน เพราะหากร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลินแล้ว เซลล์จะไม่สามารถดูดซึมน้ำตาลกลูโคสเพื่อไปใช้เป็นพลังงานได้ และน้ำตาลก็จะกลายเป็นไขมันสะสมเพิ่มตามรอบเอว กล้วยจึงสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ในระดับเซลล์เลยทีเดียว 2. ควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด
อาหารปัจจุบันนั้น
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง